มาทานเพิ่นมาเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้องเอ้ย
สบายดีแม่เด้อเออเห็นบ่ฮู้
ยายยาย ยายเอ้ยสบายดีพี่น้องคนในทั้งต่างประเทศ
สบายดีแน่
เออสบายดีพี่น้องเอ้ยมาส่งอิฐนี่แหละให้ลูกให้หลานนี่แหละหาร้อยก้อน
หาอร่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
อือเออ
เออ
รอบนี้คือสิเบิดเนาะ
เออเบิดรอบนี่แหละ
เบิร์ดพันมาสั่งใหม่
คันบ่สั่งใหม่ เส้นได้บ่
ได้
<laughs> ได้
ได้อยู่ ได้อยู่เส้นก็ได้
เส้นก็ให้เส้นนะยายเนาะ
เออเส้นก็ให้เส้นอยู่ก็บ่ว่าดอกบ่เฮิงมานานเฮ้ย
<laughs> เส้นพุ่นได้ว่าซะพี่น้องเอ้ย
เป็นได้ เป็นยังดอกลูกหลานเขาเฮ็ดอยู่ดอก
ขอบคุณในไลน์เด้อแม่เด้อที่แม่ฝากเงินมาให้แม่น้องแทนกับให้เงินฝากมาให้ลูกแม่ก็สร้างดินบล็อกนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณในไลน์เนาะแม่เนาะ และคือว่าและแม่ก็
มาเว้ย
ลูกก็ซื้อดินบล็อกนี่แหละไว้ ซื้อดินบล็อกไว้
อืม หาไปนี่แล้วพี่น้องเอ้ยพอได้ใช้ไปซิบแต่หาบริร่วงในลายดอก
<laughs>
อีกตัวนึง
เพิ่นมาส่งดินบล็อก
ไปหาหมอสีดาปะ
ชูไปหลักหมุกธิดาเด้อ
แล้วก็เห็นยังสูง ไหน
ได้นี่
เสือกับเสือนี่
หาร้อยก้อนก็คือสามพันเนาะ บ่พอได้แม่น้องแทนก็สิสั่งเอาใหม่
ว่าน้อยว่าเขาว่า
มันมันหินบดตื่มให้ลุงลุงมึงตื่มให้เท่าไรนี่
หั้นนะ
จะก้อนตื่มว่านนี่ก็เอามาสี่
อืม
แปดก้อนเก้าก้อนจะพอสิบ
เอ
ตื่มให้นะ
อ ขอบใจได้หลายป่ะเอ้ย
ตื่มให้ ได้
เดี๋ยวสิส่งให้เดี๋ยวสิสั่งใหม่อีกอยู่
ถ้าอยากได้อัน พวกอุปกรณ์มันก็เล็กปูนเพิ่นว่าเอามาพร้อมกันน่ะสิไปแก่มาให้กับบ่ได้หลายดอกได้นิดหน่อยทอนกูก็ได้
อืม
สิไปแก่น้องชมพู่ผมมาให้ลอย คันว่าอยากได้แล้วก็เพิ่งทำไว้ก็ลูกปูนมีจักโต๊ะหรือว่าต้นหนึ่งเล็กมีจักเศษนะ
เออ
มา
จะเอามาพร้อมกันเฮาไปเลยเสียค่าน้ำมันรถแพง
อื ม
แต่พอได้ค่าน้ำมันรถหนานาง
อืมอืมอืม
บ่แม่นหยังดอก อืม เฮาไปซื้อเขากินหลายดอกกินละสิบละห้า
อืม
สมมุติก็ได้
แม่นหั้นแหละ
จะได้ค่าน้ำมันนะว่าลายได้
พอได้แต่ค่าน้ำมันนางเอ้ยไปเอาปูนน่ะมันแพงไปเอาชุดนี้แห้งแพงปูนขึ้น
ไปเอาผู้ได้สั่ง
อืม
ที่เนี่ยพูดถือกันด้วยนี่
แต่กี้นะก็ปูนถือช่วงนั้นบ้านนี้ไปเอาชุดนี้นะปูนขึ้นยังว่าโอ้ยว่ะ ไปเอาไก่กับค่าน้ำมันกับบ่ได้อีกอ่ะ
<laughs>
อันนี้เราจำเป็นไปเอาแล้วเห็นอะไร
เพื่อนคงกับบุยพอ
เงินคงกับบ่มีปูน
อื
ปูนบ่มีเขาบ่มาส่งรถนะ
ม
รถเข้าบ่ได้รถเนี้ย
รถใหญ่เขาบ่ได้ลมทางลมทางเพื่อนบ่มีรถแค่หน่อยเอ้ย
อืม
คันว่าสู้สั่งไว้นี่สิได้ไปแก่คุณโน่นบ้านค่อยเขาไปแก่ให้
มาลูกมา
เพื่อได้ชนะ
อืม
บ่มี คนมางิ้วคนซอยพะใหญ่ไว้
คนไหม มันมากูจะสั่ง
คนนะลงเทละก้อนน้ำนี่เอา
เอ้าว่าพ่อพ่อบักอันนี้ว่าพ่อบังคับหาร้อยก้อนมันคือน้อยแท้ว่าซะบังคับว่า
ว่า
พ่อบังคับว่า
หาก่อนกัน
ห้าร้อยก็สิ
มันมันยังทันได้เบิดเลย
บ่แล้วพี่ลุงเอิ้นบอกว่าอันมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อจะสิมาส่งใหม่เด้อว่าซะยังบ่ทันได้เบิดเออว่ะ ยังอยู่ได้ตัวสาว
เบิดแต่เนาะ ห้าร้อยสิน้อยอยู่
น้องแบงค์
มันบ่ได้หน่อยกันได้พ่ออยู่
น้องพล น้องฟ้าใสพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
เออ
หักเพื่อนใหญ่พ่ออยู่ดอก
น้องกระลอก
เพื่อนขั้วน่ะบ่พ่อ
น้องกระลอกก็ดีเออ
เออท่านบ่สั่ง
เพื่อนขั้วน่ะบ่พ่อเพื่อนใหญ่พ่ออยู่
เพื่อนครัวนะสิก่อห้องเดียวนึงได้ปะ
ฮะ
เฮาสิก่อห้องเดียว
เป็นฮะ
ที่กล่องเดียว
อืม
ก่อนก่อนการสิปลาลูก
บ่สิก่อเฮือนครัวนะสิต่อห้องเดียวหั้นนะ
เออ
และสิเฮ็ดเทิบเอานำหั้นนะเฮ็ดเทิบเอา
เอาเอาบ่ได้ทับซองก็เอาเถอะ
มันห้าร้อยมันบ่ได้น้อยอีได้ เยื่อนกับสองสามเมตรเรือบ่ได้
อือหือ
น่าเอ้ย
ถ้าเฮาก่อตารางนี่คือว่าพ่อเนาะ
แต่วงกลมนี่พ่อนี่นี่
ใส่ให้ได้เนาะบ่ใส่วงกบสิ
แต่ว่าไอ้ผู้เฮอพ่อหมดนะฮะ
อืม
ไม่ได้น้อยได้ห้าร้อย
แม่นหั้นแหละ หาเอ้ยมาแม่ลูกมาแม่ ใส่วงกบว่าสิใส่ซ้ำอันว่าสิใส่ซ้ำบาทนะบ่ใส่ลาย
เออ เออพ่อ มันกบกินมันจะไปทางไหน
ใส่วงกบกับวงกบกับเพลง
อืมวงกบนะเท่าใด
ใส่ลูกแก้วไข่กัว
เออ
มันมีลูกแก้วใส่น้ำเป็นหยังวงกบถึงไรเบื้องนี่เจ็ดแปดร้อยมาซื้อบ้านอีกก็ใช้กี่บหาร้อย
กินอยู่ได้
มาไล่มึงดู วันนี้เอาลูกแก้วเขาซื้อสองสามสามร้อยบุหรือสามร้อยปลาย ให้มันแจ้งให้มันมีแพงตันนำนั่น
อืมอืมอืม
มันจังบ่เปลืองวงกบ
เออเออ
เข้าใจบ่
อืม
เพื่อนกูก็ยังเพื่อนรักมึงใหญ่นะกูก็ยังใส่ลูกแก้วนะมันบ่ไหวบ้านทั้งวงกบเฮาซื้อมาได้มันแพง
อืม
บ่แม่น แต่ก็รอดหมดห้ยสามบานวงกบน่ะ
วงกบนะแปดเก้าร้อยใช่บ่
เออมีแต่วงกบบัดนี้บ้านอีกได้ต่างหาก
บ้านเนี่ยกี่ห้าร้อย
กีบห้าร้อย
อันเดียวไหน
กีบหนึ่งบานนี้บ้านบ้านบ้านมันมีสามกีบวงกบนั่น
มันมีอันหนึ่งมันมีสามอันนี่ก็พันหาแล้ว
อืม
พันหาเมื่อไหร่บวกกับบ้าน กับวงกบ
พันหาแล้ว
มันจะเข้าสองพันกว่า
เฮาบ่ใส่หลายเฮาว่าสิใส่สามกีบสามอันป้องก็พอแล้วว่าที่เหลือน่ะว่าสิใส่อันลูกแก้วแน่
ลูกแก้ว เออนั่นน่ะ มัน
พ่อพ่ออันบักแทนให้กับพ่อบักห้ามให้ก็บ่อยากใส่ผู้แลหมอว่าใส่อัน ลูกแก้วโอ้ยมันสิหันใจออกบ่วะ
ใส่ลูกแก้วน้ำแล้วก็ใส่วงกบน้ำ
ยามฮ้อน
บ้านมาแล้วว่ามันอันจะยาก
นี่ สมมุติว่าใส่วงกบซะ
เออ
ทั้งหัวทั้งนั้นทั้งใต้น่ะปอกหนึงแล้วใส่ลูกแก้วแบบว่าให้มันมีตันกับมีโป่งทั้งล่มมามีอากาศเขาเอาไข่น่ะ
กองเลย
อืม
แล้วก็ทั้งเนื้อก็ให้มันมีแทงตันเนี่ยกระโป่งน้ำหนา
กองไหน
บ่ให้ตันน้ำมืดตันนั่นละหัวมันหันใจบ่ได้คือกันย่ำห้อย
กองกอง
แม่นหั้นแหละ
เออ
แบบสินะ แม่เฮาสิใส่ตั้งแต่ลูกแก้วเบิดมันก็บ่มีอากาศเข้าหันมีอากาศเข้านำ
แม่นหั้นแหละ
แบบว่าบ้านหนึ่งหนาปอกหนึ่งห้องหนึ่ง
ไม่ใช่ก็
ใช้บุถือ
นี่ลูกกองมาแล้ว
เอาใส่ป้องละฮ้องว่ะ
ภาษาอังกฤษเอาสิ
บ่ใส่ลาย
ตกได้ลูกตกรถได้ลูก
ลงลงลงแต่รถนะ ฟ้าใส ง่ายล้างลงหันได้ฮะ
หาหลังนะลูก
ง่ายล้างลงหันนะโอ้ย
มา มาลง ลง บอกเริ่มเฮ้ยลงทางนู้นนะ
ยังหามาไหลขึ้นมาลูก
ออกออกออกลงมาฟ้าใส
อืม
ขึ้นไปยังเลยเดี๋ยวนี้นะวนเพิ่นนะ
อิดถับตีนได้ด้วย ก้อนอิดไม่ได้หน่อยนะนี่
เอ้ย
หกเจ็ดโลมันได้นี่สองก้อน
สองก้อนนี่จักโลนะ
เจ็ดโล
เจ็ดโล
อืม
ว่าเลยสามโลครึ่ง
ก้อนละสามโลครึ่ง ย่อบางในกว่ามันกับไม่ย่อมึงดูว่ามันจะนักทำใด
อืม
คุณแล้วก็นั่น
ย่อก้อนเดียวนะสองไปสำได้บัตรสองบัตร
อืม นักเติบพี่น้องเอ้ยสามโลครึ่งเฮ้ยเนาะ
ใส่สอง
ย่อสองก้อนเอาแน่และสองก้อน
ฉันงอบ้างก่อน
ใส่คน
ว่า ไอ้แดง โย่โย่สองมือ
แต่มันสิตกสลังตีนลังตีนแตกบ่
เออ
ตกแต่หัวตีนหัวตีนแตก
อยากเบิ่งนะครับนี้
บักนะ
แม่ก็
บ่ของมันนักหินบด
ขอบคุณแม่หลายๆเนาะ
มันนักหินบดน่ะ
อืม ขอบคุณหลายๆเนาะแม่เนาะแม่ ที่แม่ฝากเงินมาให้ลูกก็ซื้อดินบล็อกไว้ ลูกเพราะว่าลูกสิเฮ็ดเรือนนี่แหละเนาะ เฮ็ดเรือนก่อตาราง ก่อตารางเรือน ความฝันสิเป็นจริงหรือบ่เป็นจริง รอลุ้นรอชมไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิแม่นความฝันหรือบ่
จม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 
นี่เอาลงนี่ก็ได้
เออเอาเสร็จแล้วก็เอา เล็กน้อยนะเขาใส่กันนะเฮ้ยแต่มันทับตีนเขา
อืม
ลูกได้ซื้อดินบล็อกไว้ก่อตารางเฮือนเนาะ เพื่อสิได้เงินเนาะป้า
โอ้ ข่อยสิจะได้เงินบ่ได้ข่อยทั้งที่เอาคุ้มเถื่อละห้าร้อยเอาลงไปตา มันหนักได้มันเจ็บแอวนี่เที่ยวย่อนะ
อืม โอ้ยอ้ายลูกอ้ายอ้ายอ้ายนั่งอยู่ในรถเอออ้ายอ้าย
อ่า ฮ่าฮ่า ไอ้นางอยู่โหลดบ่
ลูกภายในรถนะ
ตัวอีลำ
เออใหญ่เติบใหญ่เป็นบ่าว
เดี๋ยวสามปีเลยค่ะ
สามปีวันเนี้ย
เออถ่ายรูปลงเพจไปให้แม่มันเห็นนะฮะ
อืมเฮาบ่มีเฟซแล้ว
เขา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 เบิกเด้
อืม
เขาเขาเบิกเขาเห็นได้เขาไปถ่ายใส่นะเขาก็ยังเห็น
เออ
เห็นมันว่ะ เขาไปถ่ายแล้วมันเห็นเนี่ยมันบอกว่าอีแม่จะไปส่งอีทใครมันทำเลยคนนั้นคนนี้อีก ไปไปทางใดนะเขาถ่ายเห็นกู
อืม
เขาเบิกยำแรง
อืมเฮ็ดงานหยัง
ไปเป็นยังเป็นยังมันกับเขาเห็น แม่พ่อไปอยู่กรุงเทพฯ
อืม
สามปีเต็มแหละเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง ดินบอกห้าร้อยก้อนโอ้
ชอบพี่เก
บ่ได้น้อยๆเนาะ
น้ำข้ามเอ้ย
ยาวเป็นแถว
อย่าอย่าไปดิ โชค
อย่าบีบ
แม่ยอมเจ้าก็ได้นะมันเหมือนไพ่นะลูกตา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องแม่น้องแทนก็สิได้ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องลาเด้อบ๊ายบาย